สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับผม โตวรามิตรใน รายการ คุยเฟื่องเรื่องโกโก้ทางช่อง โต Channel นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมเกษตรกรนะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับพร้อมกับทีมงานของ โกโก้ไทยของเรา สวัสดีครับคุณนนท์ครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้ผมมีกระเช้านะครับมามอบให้กับคุณนนท์เป็นกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับหลังจากปลูกโกโก้ไปแล้วนะครับทีมงานของเราก็มีโอกาสได้มาดูแลมาเยี่ยมเราจะดูแลกันแบบไม่ขาดนะครับดูแลกันตลอดนะครับสำหรับโกโก้แปลงนี้กี่ไร่ครับ
17 ไร่ครับ
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณนนท์ นะครับที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมามาเยี่ยมมาดูกันว่าช่วงปีใหม่ พุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้เป็นวันที่1นะครับซึ่งทีมโกโก้ไทยของเราได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับและมาเยี่ยม เกษตรกรวันนี้เราจะไปหลายๆสวนหลายๆแปลงซึ่งภาพต่างๆเหตุการณ์ต่างๆและก็คลิปต่อไปนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดกันแล้วกันเดี๋ยวตามผมไปครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับผม โตวรามิตรนะครับ เรามาดูว่าเกษตรกรที่ปลูกโกโก้ นะครับช่วงหน้าหนาวนี้เขาทำอย่างไรกัน ผมก็จะแนะนำให้เกษตรกรใช้วิธีห่มดิน นะครับโดยการนำฟาง มา ใส่ล้อม นะครับต้น นะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ใส่ฟางก็คือว่าต้องการให้ ความชื้นของหน้าดินให้มีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับภาพต่างๆเหล่านี้แล้วจะเอาออกเมื่อไหร่ นะครับเราต้องดูก่อนว่า โกโก้มีความเจริญเติบโตอย่างไรถ้าโกโก้มีความเจริญเติบโตแล้วสูงท่วมแสลนแล้วเราค่อยเอาออกนะครับคุณผู้ชมครับ พื้นที่17ไร่แปลงนี้ นะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ถือว่าโอเค จริงๆแล้วดินที่นี่นะครับดินจะค่อนข้าง ออกจะเป็นดินเค็ม ดินเค็มนะครับดินทราย น้ำก็จะเค็มน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับแต่เราก็ใช้วิธีปรับ นะครับเกษตรกรท่านใดที่ดูอยู่ณเวลานี้ ถ้าปัญหาที่ท่านพบ ดินเค็มน้ำเค็ม นะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามา 0896390335 นะครับผมก็จะมีวิธี นะครับที่จะดูแลในส่วนของน้ำเค็มดินเค็มให้กับพี่น้องเกษตรกรก่อนปลูกศึกษาก่อนนะครับก่อนปลูกให้ศึกษาก่อนนะครับว่าโกโก้นั้นชอบดินอย่างไร ชอบน้ำอย่างไรมันถึงจะไม่พลาดมันถึงจะไม่ต้องลงทุนเยอะ นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ลักษณะ ของการดูแลนะครับแก้ปัญหา ในส่วนของ ดินมีปัญหาน้ำมีปัญหานะครับ เราก็จะดูแลให้พี่น้องเกษตรกร นะครับเราไปกันทุกที่ ดูแลทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนที่พบปัญหา เยอะเราก็อาจจะเข้าบ่อย ดูแลบ่อยเพื่อจะให้เกษตรกรนั้น เกิดความเชื่อมั่นและก็อบอุ่น นะครับ ที่ทีมงานของโกโก้ไทยของเราลงพื้นที่แต่ละพื้นที่ เดี๋ยวเราไปดู อีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ติดๆกันเลย นะครับปลูกในระยะ 5-6 เดือน นะครับว่าสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรนะครับผู้ชมครับเรามาดูกันว่าการ พักน้ำ จากน้ำเค็มน้ำกร่อยเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะนำไป รดโกโก้ได้นะครับ เริ่มเดิมทีเลยนะครับแปลงโกโก้แปลงนี้ เขาเจาะบาดาล นะครับพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาอำเภอบัวใหญ่แห่งนี้มันเป็นพื้นที่ ของมีความเค็มของน้ำใต้ดิน นะครับเรามาดูว่าบ่อบาดาลเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบ่อบาดาล ที่การเจาะขึ้นมาจากใต้ดิน นะครับเจาะใต้ดินเสร็จแล้วเราก็จะเอามาพักไว้ที่ตรงนี้นะครับ พักไว้ที่บ่อแห่งนี้ บ่อแห่งนี้มีพื้นที่อยู่น่าจะ กว้างน่าจะประมาณ10ยาวน่าจะประมาณร่วมเท่าไหร่50 เมตรได้หรือมั้งนะครับ เกือบ100 เมตรนะครับเมื่อเราพักน้ำ มาตรงนี้ครับ นี่ครับ บ่อบาดาลแห่งนี้จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นู่นมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่3แผงด้านฝั่งโน้นแล้วก็เช้ามามันก็จะดูดน้ำ นะครับ submerse ก็จะดูดน้ำขึ้นมาเก็บไว้ที่ สถานที่แห่งนี้ แล้วก็พักไว้ประมาณ 3-5 วัน นะครับ 3-5 วันแล้วก็ นำน้ำในบ่อนี้ที่เรามีการพักกลับขึ้นมารด สวนโกโก้รดต้นโกโก้เราอีกทีหนึ่ง นะครับมันก็จะสามารถที่จะปรับความเค็มลงได้ลดความเค็มลงได้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าน้ำท่านเค็ม ให้มีการพักน้ำก่อน นะครับพักน้ำก่อนแล้วก็ค่อยนำขึ้นมารด ต้นโกโก้หรือต้นไม้ทุกอย่างทุกชนิด เพราะฉะนั้นความเค็มของน้ำบางทีมันก็ไม่สามารถที่ทำให้ต้นโกโก้หรือต้นไม้ของท่านมีการเจริญเติบโตได้นะครับนี่คือ ช็อตเด็ดหรือทักษะเทคนิค ในการที่จะนำมาปลูกต้นไม้ นะครับครับคุณผู้ชมครับมาถึงท้ายรายการของคุยเฟื่องเรื่องโกโก้ กับผมโตวรามิตรทางช่องทางเกษตรโต Channel นะครับและอีกหลายๆช่องทางนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน FC ต่างๆที่ติดตาม รายการของผมอยู่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณนนท์นะครับ เจ้าของสวนนะครับ แล้วก็ลาไปก่อนครับ คุณผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านครับ ยังไงก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ 089-639-0335 เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ ลาไปก่อนครับ